ทำประกันรถยนต์กับบริษัทไหนดีที่สุด คลิปนี้มีคำตอบ คำตอบคือ ไม่มีที่ไหนดีที่สุด ฟังไม่ผิดค่ะ ไม่มีที่ไหนดีที่สุด มีแต่เหมาะสมที่สุดกับรถของคุณ และการใช้ของคุณ รวมถึงงบประมาณในกระเป๋าของคุณ บางบริษัทรับยี่ห้อนี้ แต่บางบริษัทไม่รับประเภทนี้ ขึ้นอยู่กับว่านโยบายในแต่ละปีในแต่ละผู้บริหารนั้นเป็นอย่างไร สำหรับใครที่กำลังมองหาประกันรถยนต์ สิ่งที่เราจะต้องคำนึงถึงคือ รถของเราเป็นรถยี่ห้ออะไร รุ่นไหน ปีรถ กี่ปี ป้ายทะเบียนจังหวัดอะไร และต้องการความคุ้มครองแบบไหนภายใต้งบประมาณที่เราพอใจ ครูเอ๋สามารถที่จะคัดเลือกบริษัทและแบบประกันที่เหมาะสมที่สุดให้กับลูกค้าได้ สนใจส่งหน้าสำเนาเล่มและกรมธรรม์เดิมมาให้ครูเอ๋ตรวจสอบได้ค่ะ ครูเอ๋วัชราวลี ประกันภัยอุ่นใจให้มืออาชีพดูแล